คุณรู้หรือไม่ โลกเราเคยมีชายคนหนึ่ง ที่มีน้ำหนักมากที่สุดเท่าที่เคยบันทึกไว้ เขาหนักถึง หกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม มาดูเรื่องราวที่น่าทึ่งของชายคนนี้กันครับ ชายที่ตัวอ้วนที่สุดในโลกที่มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ คือ JonBrower Minnocจากประเทศสหรัฐอเมริกา JonBrower Minnocเกิด ยี่สิบเก้า กันยายน คศ หนึ่งเก้าสี่หนึ่ง เสียชีวิต สิบ กันยายน คศ หนึ่งเก้าแปดสาม สัญชาติอเมริกัน น้ำหนักมากที่สุดที่เคยบันทึกไว้คือ ประมาณ หกร้อยสามสิบห้า กิโลกรัม หรือ หนึ่งพันสี่ร้อย ปอนด์ ความสูง หนึ่งจุดแปดห้า เมตร จอห์นเริ่มมีปัญหาเรื่องน้ำหนักตั้งแต่วัยเด็ก โดยอายุ สิบสอง ปี เขามีน้ำหนักมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลกรัม เขาถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว และต้องใช้เจ้าหน้าที่กว่า สิบสาม คนในการเคลื่อนย้าย หลังจากควบคุมอาหารอย่างเข้มงวด น้ำหนักของเขาลดลงได้ถึง สี่ร้อยสิบเก้า กิโลกรัม แต่ก็กลับมาเพิ่มขึ้น เขาเสียชีวิตด้วยอายุเพียง สี่สิบเอ็ด ปี